ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ ไม่ใช่ Unbox ค่ะ วันนี้ไม่ได้มา Unbox กันนะคะ วันนี้ก็จะมา Pick a Card กันเล่นๆนะคะ สำหรับชุดนี้ The Divine Energy Oracle นะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูรีวิวเนาะ ตามไปดูรีวิวได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่น Pick a Card มาเลยค่ะ วันนี้มาแบบเร็วๆแล้วกัน เพราะว่าคลิปที่เป็นรีวิวอะ สังเกตว่าช่วงหลังๆเรารู้สึกว่าทำไมคลิปรีวิวของเรามันจะดูยาวๆ ยาวๆ มากๆเลย คือประมาณแบบ 30 นาทีอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำคลิปสั้นๆบ้างนะคะ วันนี้มา pick a card กันแบบใบเดียว <laughs> Daily use Daily use Daily pick a card กันนะคะ เป็นหยิบไพ่รายวันแล้วกันนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาถามไพ่ให้กับเพื่อนๆเนาะ คนที่เข้ามาดูคลิปเราในคลิปนี้ว่า Divine Energy ของเพื่อนๆเนี่ย เขามีอะไรที่อยากจะบอกเพื่อนๆกันบ้างนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่ 1 2 และ 3 เอาตัวไหนเนี่ย ไม่รู้อะ เอาเป็นว่าเลือก 1 2 หรือ 3 แล้วมาดูกันดีกว่านะ ว่า ใช้เจ้าเดิมก็ได้ นี่ นะคะ น้องหมา 3 ตัวตัวเนี้ย ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 และตัวที่ 3 นะคะ เพื่อนๆลองเลือกดูว่าเลือกตัวไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราหยิบไพ่กันเลย จะได้ไม่เสียเวลา มา ใบแรก ขอน้องหมาสีดำก่อน ใครที่เลือกกองที่ 1 นะคะ มาดูกัน คือหยิบมา2ใบไง ใบนี้ค่ะ Keep your commitment Keep your commitment คืออะไรอ่ะ เขาบอกว่าให้คุณ ทำไมรู้สึกว่าหยิบไพ่แล้วเหมือนโดนไพ่ว่า <laughs> โดนไพ่ด่า <laughs> ต้องเรียกคำนี้ดีกว่า Keep your commitment นะคะ คุณตั้งใจอะไรไว้อะ ไม่รู้คุณรับปากอะไรกับใครไว้นะ คุณทำยัง อย่าลืมนะ รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับใคร ก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร เรื่องงาน เรื่องความรัก เรื่องอะไรก็ตาม คุณรับปากกับเขาไว้แล้ว อย่าลืมรักษาสัญญานะคะ สัญญาต้องเป็นสัญญานะ โอเค คนที่เลือกกองไพ่กองที่1นะคะ ไปแล้ว มา คนที่เลือกกองไพ่กองที่2กันค่ะ ใบนี้ โอเค คนที่เลือกกองไพ่กองที่2นะคะ Face your shadow โอ้ คุณกำลังหลบเลี่ยงกับอะไรอยู่หรือเปล่า เผชิญหน้ากับมันซะ เผชิญหน้ากับ ความ มันอาจจะเป็นมุมมืด มุมแบบที่คุณแบบอยากจะซ่อนมันไว้ อยากจะปกปิดมันไว้ คุณยอมรับกับมันเลยค่ะ ยอมรับกับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น คือมันคือตัวฉัน มันคือสิ่งที่เป็นฉันน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อยากให้คุณเนี่ย ไม่ต้องไปกังวล คือยอมรับตัวตนเราให้ได้แล้วทำไมต้องยอมรับให้มันได้ เพราะเราจะได้รู้ว่าจุดที่เราควรจะต้องพัฒนามันคืออะไรค่ะ และเมื่อเรารับมันได้ เรารู้แล้วว่าจุดที่เราต้องพัฒนามันคืออะไรเนาะ จะทำให้เรา สามารถที่จะ ทำให้มันดีขึ้นได้ มันเหมือนกับคนที่เขาไม่รู้ว่าเขาไม่รู้อะไรอะค่ะ เขาก็จะไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้ถูกไหม แต่ถ้าเมื่อเรารู้แล้ว ว่าจุดนี้คือจุดอ่อนของเรา อย่างเช่น ไม่ต้องอย่างเช่น <chuckles> เรารู้ว่าจุดนี้คือจุดอ่อนของเรา เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นใช่ไหม พอเห็นเราก็จะอยากทำให้มันดีขึ้น เราก็อยากพัฒนามันให้มันดีขึ้นนะคะ ในทางกลับกันตรงกันข้าม ถ้าสมมุติว่าคนที่เขาแบบไม่รู้เลยว่าแบบฉันร้องเพลงไม่เพราะ ยกอย่างเขาไม่รู้ว่าตัวเขาร้องเพลงไม่เพราะ เขาก็จะร้องอยู่นั่นแหละ แต่ถ้าเมื่อเขาร้องเขารู้ใช่ไหม เขาก็อาจจะไปเรียนเพิ่ม อย่างงี้นะคะ <chuckles> ไม่งั้นเขาก็จะยังร้องให้ทุกคนฟังอยู่นะคะ อันนี้ไพ่ก็เลยออกมาบอกคนที่2ว่า face your shadow นะคะ คือเผชิญหน้าเลยค่ะ ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม คือคุณไม่ต้องกลัวเนาะ ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ คุณจะถูก พัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้น คุณจะถูกทำให้มันสมบูรณ์มากขึ้น มันเติมเต็มมากขึ้นค่ะ คุณไม่มีทางเลี่ยงอะไรไปได้นานๆหรอกเนาะ เพราะฉะนั้นก็ลุยกับมันเลย เผชิญหน้ากับมันเลยนะคะ ไม่มีอะไรทำร้ายเราได้หรอก นอกจากตัวเราเอง จริงปะ โอเค มาถึงคนที่เลือกกองที่3กันบ้างดีกว่าค่ะ <coughs> โอเค เสียงเริ่มไปแล้วนะจ๊ะ เลือก ใบไหนดีอะ ใบนี้นะ คนที่เลือกกอง ที่3 <coughs> กองที่3นะคะ Raise your vibration นะ โอ้ อันนี้ ให้คุณ ขอตัวช่วยดีกว่า โอเคค่ะ หาตัวช่วยมาเรียบร้อยแล้ว แหม มันไม่ใช่ไพ่ของเราเนาะ มันไม่ใช่ Oracle ของเรานะ อ่ะ ทีนี้อันนี้เนี่ยเขาจะออกมาบอกว่าอะไร Raise your vibration ไม่รู้ว่าช่วงนี้กำลังอยู่ในโมเมนต์ที่แบบกำลังดาวอะไรบางอย่าง หรือรู้สึกพลังงานแย่ๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่า หรือกำลังปวดหัวปวดท้องปวดใจอะไรสารพัดพวกนี้นะคะ ก็เขาบอกว่าให้ raise your vibration คือหมายถึงว่ายกระดับไอ้พลังงานของคุณขึ้นมานะ คือตอนเนี้ยพอมันเจอกับเรื่องราวแย่ๆ เรื่องราวที่มันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะ มันจะทำให้พลังงานเรามัน drop ลง พลังงานเรามันตกลงนะคะ เขาก็เลยบอกว่า เฮ้ย ให้คุณกลับมา boost มันเหมือนกับคล้ายๆอารมณ์ boost พลังงานตัวเองใหม่เนาะ แล้วก็ยกระดับจิตวิญญาณของคุณ หรือยกระดับพลังงานของคุณให้มันดีขึ้น อาจจะเป็นผ่านข้อความดีๆ หรือเรื่องไปฟังข้อความดีๆ ไปฟังเรื่องราวดีๆ หรือมี อะไรล่ะ ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออาจจะออกไปเปิดหูเปิดตาบ้างอะไรอย่างงี้ อย่าไปอยู่ในสภาพที่มันเป็น ด็อก เป็น toxic เป็น toxic เป็นพลังงานที่มันดูเป็นลบๆอะนะคะ แล้วมันจะช่วยยกระดับให้ตัวคุณ ให้ยกระดับให้คุณเนี่ยมี พลังชีวิตที่มันดีขึ้นน่ะ มันอารมณ์ประมาณคล้ายๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ raise your vibration นะคะ อยากให้คุณ ซึมซับเอาสิ่งที่มันดีๆ คำพูดดีๆ ข้อความดีๆ ความคิดดีๆ ไม่ว่าจะ จากคนรอบข้าง หรือว่าจากการฟัง YouTube ก็ได้เนอะ มันก็จะมีแบบอารมณ์แบบที่เขาเป็น นักสร้างแรงบันดาลใจหรืออะไรประมาณอย่างนี้ที่มันทำให้คุณมีพลังบวกในตัวของคุณมากขึ้นนะคะ แล้ว มันจะทำให้คลื่นความถี่ของคุณเนี่ยมันยกระดับขึ้นสูงขึ้นทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ โอเค ก็อันนี้เป็นไพ่ของคนที่เลือกกองที่ 3 กองนี้นะคะ น้องหมาสีครีมตัวนี้นั่นเองนะคะ โอเค จบไปแล้วทั้งหมด 3 กองไพ่นะคะ ก็ <laughs> มาแบบเร็วๆนะคะ ก็ถ้าชอบ คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วย ถือว่าเป็นอะไรที่แบบขำๆกันนะ มาดูเล่นๆกันนะคะ อย่าไปคิดจริงจังมากมายนะ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้ได้ไปก็คือเรื่อง ราวของพลังงานเมื่อกี้ที่เราเล่าให้ฟังนะคะ แต่ละใบเนี่ยเขาจะมีข้อคิดให้กับชีวิตของเรานะคะ ซึ่งเอาไปประยุกต์ใช้ เอาไปปรับใช้ให้เข้ากับสถานการณ์ของเรานะคะ มันอาจจะถูกไม่หมดทุกคนหรอก แต่ว่าเราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่มันมาจากข้อความตรงนี้ค่ะ มันสามารถเอาไปใช้กับชีวิตของเพื่อนๆได้ทุกคนค่ะ ค่อนข้างมั่นใจแบบนั้นเนาะ โอเค สำหรับวันนี้คลิปนี้ไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ